สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MoneyDaily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ค่ะ ศุกร์นี้ศุกร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันทิพย์ระดาค่ะ
มาสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะครับก่อนที่จะดูปัจจัยการลงทุนต่างๆภายในหุ้นไทยนะครับต่างประเทศเนี่ยดาวโจนส์ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับดิ่งไปกว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดนะครับนักลงทุนก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะฮะต่อเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งถือว่าพุ่งมาสูงเกินคาดครับกว่า
ค่ะ ค่ะ
แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน รายนะฮะแล้วก็เป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบกว่าหนึ่งเดือนด้วยนะฮะคือเดิมทีเนี่ยนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน รายแต่ว่าการที่ตัวเลขออกมาสูงแบบนี้นะครับเป็นสัญญาณที่มันบ่งชี้ว่าสหรัฐเนี่ยเขาคงยังได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด สิบเก้า กันอยู่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เองยังมีอีกหนึ่งดัชนีนะครับก็คือเรื่องของราคานำเข้าที่มันเพิ่มสูงขึ้นในรอบเกือบเก้าปีด้วยในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็เป็นสัญญาณว่าเงินเฟ้ออาจจะเร่งตัวขึ้นในช่วงหลายเดือนข้างหน้านะฮะตรงนี้เองหลายคนก็มองว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยหนุนให้ทางเฟดนั้นต้องมีการยุติการใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินนะครับหุ้นหลายตัวในสหรัฐนะครับก็มีการร่วงลงมานะครับหุ้นวอลมาร์ทนะครับค้าปลีกยักษ์ใหญ่ที่สุดก็ดิ่งลงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Apple Tesla ก็ร่วงลงเช่นเดียวกันนอกจากนี้นักลงทุนก็ต้องจับตาสภาคองเกรสนะครับจะมีการไต่สวนกลุ่มบุคคลที่มีส่วนต่อปรากฏการณ์ของ GameStop ด้วยนะครับสร้างความผันผวนให้กับตลาดหุ้น Wall Street ก่อนหน้านี้ครับ
ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะ จากเรื่องของความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนชาวอังกฤษนะคะ ตอนนี้ก็สร้างความเชื่อมั่นนะคะ ต่อทิศทางของเศรษฐกิจว่าน่าจะเริ่มมีการฟื้นตัวได้แล้วค่ะ ประเด็นดังกล่าวก็ส่งผลทำให้ทิศทางของค่าเงินปอนด์นั้นขยับแข็งค่านะคะ ท่ามกลางการปรับตัวอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ค่าเงินยูโรนะคะ ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเรามองไปที่อังกฤษเองนะคะ ฉีดทำฉีดวัคซีนให้กับประชากรนะคะ หรือว่าประชาชนของเขาได้แล้วกว่า สิบห้าจุดหก ล้านคนทั่วประเทศค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการฉีดวัคซีนนะคะ ให้แก่ประชากรที่เร็วที่สุดเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรของเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ความคืบหน้านี้เนี่ยก็ส่งผลทำให้มีโอกาสที่เศรษฐกิจของอังกฤษอาจจะ ฟื้นตัวได้เร็วกว่าประเทศอื่นๆในยุโรปนะคะ
ครับ
ดังนั้นภาพนี้ก็เลยส่งผลทำให้ทิศทางของค่าเงินปอนด์นั้นมีการขยับปรับแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบหนึ่งปีค่ะ เมื่อเทียบกับค่าเงินยูโรค่ะ
ดูราคาน้ำมันกันบ้างนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยถือว่าดีดตัวไฮในรอบ สิบสาม เดือนเลยนะครับปัจจัยเรื่องของสภาพอากาศที่หนาวก็กระทบต่อการผลิตนะครับก็ทำให้ในรัฐเท็กซัสเนี่ยตอนนี้เรื่องของการผลิตน้ำมันอาจจะมีปัญหาขึ้นมาบ้างนะครับนักวิเคราะห์หลายสำนักฮะมองตรงกันว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นในสหรัฐตอนนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการผลิตน้ำมันหลายวันนะครับก็เป็นส่วนที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับบวกขึ้นมาฮะนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่เป็นปัจจัยบวกจากการที่สหรัฐเนี่ยเปิดเผยตัวเลขน้ำมันดิบที่ลดลงในสต็อกนะครับมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้วครับโดยส่วนของราคาเนี่ยก็ขยับมาอยู่ที่
ค่ะ
หกสิบเอ็ด จุดสามสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล หลังจากที่แตะระดับ หกสิบเอ็ดจุดสี่แปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลในช่วงก่อนหน้านี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ แปด มกราคมเลยฮะนอกจากนี้อุตสาหกรรมพลังงานในรัฐเท็กซัสเนี่ยเขาก็ยังมีการขาดแคลนนะครับกระแสไฟฟ้าติดต่อกันเป็นวันที่ หก แล้ว ซึ่งก็กระทบนะครับต่อการกลั่นน้ำมันประมาณ หนึ่งใน ห้า ของสหรัฐนะครับขณะเดียวกันเองสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐ อี ไอ เอ นะครับก็บอกว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเนี่ยลดลง
ค่ะ
เจ็ดจุดสาม ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์กันว่าลดลง สามจุดสี่ ล้านบาร์เรลนั่นเองครับ
ค่ะบรรยากาศนี้เนี่ยนะคะปรับตัวถีบตัวขึ้นมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ว่าวันนี้ในเช้าของตลาดเอเชียนะคะดูเหมือนว่าราคาน้ำมันจะไม่ค่อยเป็นใจกับการลงทุนสักเท่าไหร่ละค่ะขยับปรับตัวลดลงนะคะถ้าหากว่าเราไปตรวจสอบดูจะเห็นได้ว่าทิศทางของราคาน้ำมันเริ่มมีแรงเทขายนะคะแล้วก็ส่งผลทำให้ตลาดเอเชียเช้าวันนี้เช็คไปนะคะจะเห็นว่าราคานั้นขยับลดลงมากว่า
ครับ
สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็ลงมาจากที่ไปยืนใกล้ๆระดับ หกสิบ หรือว่าเหนือกว่าตอนนี้ลงมายืนอยู่สักประมาณห้าสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลด้วยทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงติดตามนะคะนั่นก็คือภาวะการเติบโตของเศรษฐกิจจีนนะคะแน่นอนว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยก็คาดหวังว่าอยากจะให้เป็นผู้นำการเติบโตในโซนของเอเชียถึงแม้ว่าณปัจจุบันทั้งยุโรปทั้งสหรัฐอเมริกาเตรียมที่จะประชุมกันกับชาติพันธมิตรนะคะหารือว่าจะจัดการอย่างไรกันดีนะคะกับทางด้านของจีนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยจีนมีการเปิดเผยค่ะข้อมูลนะคะการค้าปลีกการส่งอาหารในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี่คึกคักเลยทีเดียวละค่ะโดยยอดขายรวมของธุรกิจค้าปลีกและบริการส่งอาหารในจีนนั้นปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบเป็นรายปีจนแตะระดับ แปดจุดสองหนึ่ง แสนล้านหยวนหรือประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ดห้า แสนล้านดอลลาร์ในช่วงเทศกาลตรุษจีนในขณะเดียวกันเช้าวันนี้นะคะถ้าหากว่าเราไปตรวจสอบดูในตลาดหุ้นโซนเอเชียจะเห็นได้ว่ามีการรายงานตัวเลข ซี พี ไอ ของญี่ปุ่นที่ถึงแม้ว่าจะเริ่มมีสัญญาณเศรษฐกิจที่ดีแต่ตัวเลข ซี พี ไอ ล่าสุดนั้นติดลบไปนะคะ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดค้าปลีกของออสเตรเลียนั้นปรับขยับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับจากปัจจัยทั้งหมดนะครับจะมีผลต่อภาวะการลงทุนตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับเช้ามาเนี่ยเปิดมาช่วง สิบนาฬิกานะครับร่วงไปกว่า
ค่ะ
สิบจุดหกเก้า นะครับแต่ว่าขณะนี้เองตีตื้นขึ้นมานะครับติดลบไป สี่จุดเก้าเก้า จุดเคลื่อนไหวที่ หนึ่งพันห้าร้อยหก จุดนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะคุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะผ่านทาง เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ นะคะและแฟนเพจ Facebook ของเรา Money and Banking Channel นะคะซึ่งสามารถรับชมไลฟ์กันได้นะคะแล้วก็ยังมีอีกช่องทางเป็น Clubhouse ด้วยนะคะส่วนท่านใดนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการลงทุนแน่นอนว่าเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานที่หลีดตลาดแล้วก็ผลักดันตลาดมาในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ดูเหมือนว่าจะเริ่มคลายหมดแล้วนะคะดังนั้นบรรยากาศการลงทุนจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน
อืม
Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณธวัชชัยอัศวพรชัยค่ะ รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่หวานค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หวานครับในเชิงปัจจัยการลงทุนหุ้นไทยเช้าวันนี้นะครับเคลื่อนไหวช่วงแรกเองเนี่ยเหมือนว่าจะมีการติดลบลงมาสู่จุดที่วัดใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเริ่มตีตื้นขึ้นมาบ้างเทรนด์หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ฮะ
เอ่อลงมาถึงขนาดนี้น่าจะออก sideway นะ
ครับ
ค่ะ
อย่างตอนแรกที่เราคาดการณ์กันว่ายังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวขาขึ้นเล็กๆได้บ้างนะครับในในในเรื่องราวของเชิงเทคนิคแต่จริงๆแต่พอมาถึงตอนนี้แล้ว SET Index ค่อนข้างจะผันผวนนิดนึง ก็คือเป็นการผันผวนเหมือนกับว่าจะปรับพอร์ต แต่การปรับพอร์ตครั้งนี้แตกต่างจากปีที่แล้วนะถ้าเราเทียบเป็นรายไตรมาสเพราะว่าการปรับพอร์ตครั้งนี้ยังมีความคาดหวังไว้ว่าเศรษฐกิจหรือว่าภาพรวมของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดเนี่ยจะฟื้นตัวจากภาวะโควิดได้นะ นะครับวันนี้จะแตกต่างจากปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยโอกาสของ SET Index ที่จะ sideway หรือว่าปรับตัวยืนเหนือ ร้อยหนึ่งพัน เก้า นะครับในช่วงสั้นๆเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ายังไม่มีปัจจัยลบเอ่อหนักๆลงมาอย่างสมมติว่าทางด้านฝั่งสหรัฐอเมริกานโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาไม่เป็นผลอย่างเงี้ย เขาลดวงเงินลงมาเพื่อเอาไปใช้ข้างหน้าก็อาจเป็นไปได้นะครั้งแรกนี่จะขอไป หนึ่งจุดเก้า ถึงไหมฮะ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้ก็จะแบ่งออกเป็นสองยอดหรือเปล่าไปอีกครั้งหนึ่งไหม ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงตลาดก็อาจจะปรับตัวลดลงมาอันนี้เป็นสิ่งที่คาดการณ์กันไว้ยังไม่เกิดขึ้นนะต้อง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 ชี้แจงก่อนนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เองเนี่ยตลาดปรับตัวลงมาตามทิศทางตลาดต่างประเทศแล้วก็สถานการณ์น้ำมันที่ปรับตัวลดลงมาละ นะครับคราวนี้พอลงถึงตรงนี้จะทำอะไรดีก็แนะนำซื้อเล่นรอบนะ
ครับเล่นรอบนะฮะ
หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต้องซื้อเล่นรอบครับ
ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย คือจะหลุดระดับหนึ่งพันห้าร้อย
เก้าสิบแปด
ลงไปใช่ไหมคะ หนึ่งสี่เก้าแปด
แล้ว หนึ่งสี่เก้าแปดกับ หนึ่งพันห้าร้อย
อ๋อ
อืมฮึ
หนึ่งสี่เก้าแปดจะลงไปปิดแก๊ปทางด้านเทคนิคเล็กๆตรงนั้นเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับเขาจะมีอยู่ติ่งหนึ่งที่เขาทำไฮไว้อยู่หนึ่งสี่เก้าแปดแล้วหลังจากนั้นเขาก็เปิดกระโดดขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็เลยให้หนึ่งสี่เก้าแปดไว้ด้วย
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย เป็นแนวรับจิตวิทยา
ครับ
ค่ะ
ครับนะฮะ
เราเรามองหุ้นในกลุ่มของพลังงานเนี่ยนะคะ ลงมารอบนี้สามารถที่จะเข้าไปเริ่มซื้อได้แล้วหรือยังคะ อย่างปตทเองวันนี้ก็ลงมาประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ พี ที ที จี ซี ก็ลงมาสักประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่ดูราคายังไม่ลงมากสักเท่าไหร่นะคะ
ที่ที่ราคายังไม่ลงมากสักเท่าไหร่เนี่ยเป็นเพราะว่าการคาดการณ์ในเรื่องราวของผลประกอบการ
ค่ะ อืม
คือปีนี้คาดการณ์เนี่ย จะดีกว่าปีที่แล้ว ถ้าเทียบเป็นรายไตรมาสก็น่าจะดีกว่านะสิ่งที่คาดการณ์กันว่าอย่างไรข้อ
ค่ะ
ครับ
สังเกตก็คือว่า ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงสักเดือนปลายเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ยที่ SET Index เราลงซะหนักเลยอ่ะ เราจะไม่ได้ยินผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนออกมาคาดการณ์เรื่อง ยอดขายที่เติบโต ถูกไหมฮะหรือ
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งกำไรที่จะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่หรือว่ายอดขายที่ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่แต่พอช่วงพฤศจิกายนกลางพฤศจิถึงปลายพฤศจิเนี่ยเราเริ่มมีละผู้บริหารเริ่มคาดการณ์ละ
ครับ
เพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิดมันดีขึ้น
อืมฮึ
นะครับแล้วก็ข้ามมาจนถึงปัจจุบันนี้ผู้บริหารยังคาดการณ์และยังคง คงเป้าอัตราการเติบโตของยอดขายไว้ที่เดิมอยู่
ครับ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการคาดการณ์ทางด้านปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้นักลงทุนเองขายก็ต้องซื้อคืน ถ้าขายไปต้องซื้อคืนถูกไหมฮะเพราะคุณคาดคาดโดยเฉลี่ยทั้งบริษัทเท่าที่เราสัมตัวเลขมาก็อยู่ที่
ครับ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จะมีตัวเลขแม็กซิ ตัวเลขที่แม็กมากที่สุดนี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เราเห็น นะครับพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยนั่นความหมายว่า ถ้าฉันขายไปเนี่ย ขายที่ราคาสูงฉันก็ต้องซื้อคืนเพราะงั้นตลาดมันก็จะเริ่มเป็นรอบมาก
อืมฮึ
นะครับอาจจะเริ่มเป็นรอบมากแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของผลประกอบการที่ประกาศออกมาเยอะเอาด้วยนะ
ครับ ครับ
นะฮะก็ลงตอบรับผลประกอบการแต่ก็รอซื้อนะ
ครับ
ถูกไหมฮะเราไม่ได้ขายแล้วหยุด ขายแล้วรอซื้อครับ
อืมฮะทีนี้ขอสอบถามเรื่องหุ้นธีมกัญชงบ้างฮะตอนนี้มาแรงมากๆเทรนด์ตรงนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็ราคาที่เพิ่มสูงขึ้นมานะตอนนี้เองเนี่ยนักลงทุนหลายคนมีคำถามตามได้ไหมฮะตอนนี้ฮะ
ค่ะ อืม
ครับ ตามเหรอครับผมผมว่าเล่นรอบจะดีกว่านะธีมกัญ
เออ เล่นรอบดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ชง ใช่เล่นรอบจะดีกว่าอย่างอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเขียนธีมกัญชงเมื่อสองวันที่แล้วเราเขียนคาราบาว
ครับ ครับ
ในเชิงเทคนิคแล้วก็ธีมกัญชงด้วยนะฮะนะเราใช้ธีมกัญชงหรือธีมกัญชาดีครับ
ทั้งสองอย่างเลยก็ได้ครับเหมารวมกันกัญชงกัญชา
ค่ะ
เอากัญชงกัญชาแล้วกันนะจะได้สอดคล้องกันเนาะ
เออฮะ ครับ
อ่ะอย่างอย่างคาราบาวตอนนี้เองเนี่ยที่ที่ขึ้นมาได้ในระดับขนาดนี้เองเนี่ยเราก็เริ่มมองว่า เอ่อเขาลงไป test support นะที่เราเรามองว่าคือหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้าแต่แต่ก็ถึงถึงถึงพอสมควรนะแล้วก็ reverse เมื่อวานขึ้นมาแรงใช่ไหมฮะพอขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องมองว่า ถ้าคุณจะเล่นรอบเนี่ยราคาตรงนี้คุณจะมีเหลือ upside น้อยมากนะเพราะงั้นวันนี้ต้องดูที่หนึ่งสี่ห้าต้องยืนเหนือได้เท่านั้นในบทวิเคราะห์เราเขียนอย่างนั้น
ครับ อืมฮึ
ถ้ายืนเหนือไม่ได้เราให้ขายเพราะว่าก่อนหน้านี้เราให้ซื้อ
อ่าฮะ
นะครับเราเรา pure technical อย่างนี้แล้วกันนะส่วนธีมกัญชงกัญชาถ้าจะเล่นในระยะปีนี้เองเนี่ยคุณต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่ากระบวนการกว่าจะทำออกมาได้กว่าจะทำการผลิตได้ต้องถึงไตรมาสที่สามนะ
ครับ
นะครับต้องถึงไตรมาสที่สามอย่าง บี โอ ดี เนี่ยเขาก็ประกาศชัดเจนออกมาว่าเขาพร้อมทุกอย่างทั้งหมดหก หกขั้นตอนที่เขาจะทำนะครับ
ครับ
เขาก็รอไปแล้วแต่คาดว่าจะรู้ผลจริงๆและสามารถที่จะ เคาะการผลิตนำได้นี่คือไตรมาสสาม
อืมฮึ
นะฮะเราเราต้องให้ข้อมูลอย่างนี้ก่อนเพราะฉะนั้น มันอนาคตข้างหน้าอีกตั้งเกือบเกือบสามไตรมาสอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเล่นรอบก่อนดีไหมอันนี้คือคำถามนะ
ครับ เออ ครับ
ค่ะ
ให้ให้พิจารณากันว่าลงคุณจะซื้อไหม
ให้คิดตามกัน <laughs> ครับ
อ่าลงคุณ
ค่ะ
อืมอืม
จะซื้อไหมครับ
อ่า มี top pick ไหมคะ
ครับ
ขอสั้นๆค่ะ สักตัวสองตัวค่ะ
Top pick วันนี้ของเราเราเราเป็นตัวของมินเนาะ
ค่ะ อ่
ถ้าสั้น
ครับ
า
ๆก็เป็น
มิ้นท์นะครับ
pure technical ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเลยแล้วกันนะแต่ก็คาดการณ์ผลประกอบการน่าจะดูดีนะน่าจะดูดีขึ้นดูดีขึ้นคือขาดทุนนะขาดทุนดูดีขึ้นเท่านั้น
ค่ะ อืม
ขาดทุนน้อยลงอ่า
เองนะครับเพราะงั้นเราก็มาดูอ่าใช่นะครับดู support ที่ยี่สิบแปดบาทเป็นเกณฑ์เนาะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับตัวมินเอ่อมินก็ดูที่ยี่สิบแปดบาทเป็นเกณฑ์ถ้าถ้าระดับราคาไม่ได้ต่ำกว่ายี่สิบแปดจนถึงยี่สิบแปดบาทผมว่าน่าจะ sideway แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะไป test สามสิบอยู่ นะครับคราวนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าการ test สามสิบผ่านปุ๊บเนี่ย นะฮะสิ่งที่คาดการณ์ว่า กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแรงๆก็คือกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรมเนี่ยเขาจะกลับขึ้นมาหรือเปล่า ถ้ากลับขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
break up สามสิบเนี่ยจะ confirm ตรงนี้ทันที
ครับ
นะครับดูสองสองสิ่งประกอบกันนะ
อ่าฮะ
แต่แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าผลประกอบการก็ยังยังไม่ได้โดดเด่นแบบชัดเจนขึ้นมานะคือตัวเลขติดลบอาจจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
นะครับ
ค่ะ
ฮึ
แนวต้านอยู่ที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดห้าสิบครับผมครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับทั้งสองท่านสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงเวลาของการรุ่งโรจน์ของตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยได้บิ้วตลาดหุ้นไทยไปไกลสักเท่าไหร่นะคะรอบนี้
ครับ อืมฮึ
จุดสูงสุดทำได้ไว้สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มล่าถอยลงมานะคะแล้วก็มีการสลับกลุ่มเปลี่ยนเล่นกันด้วยจะเห็นได้ว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานวันนี้ก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรตามทิศทางของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงด้วย
ครับ ช่วงเวลาแบบนี้เองนะวิเคราะห์ก็แนะนำนะครับเล่นรอบดีกว่านะครับปัจจัยการลงทุนยังมีความเสี่ยงอยู่ในอนาคตนะครับส่วนหุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับรวบรวมมาจากบรรดาโบรกเกอร์ชั้นนำนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์นะครับแนะนำกันมาดังนี้นะฮะบล.กรุงศรีแนะนำหุ้นของ
ค่ะ ค่ะ
ซี จี เอช นะครับแล้วก็พอร์ตครับ
ส่วนทางด้านของกสิกรไทยค่ะมองไปที่ พี ที ที จี ซี และ Global ค่ะ
บล. เค จี ไอ นะครับแนะนำ พี ที จี ไอ แอล เอ็ม นะครับแล้วก็ จี พี เอส ซี ครับ
ส่วนทางด้านของกรุงไทยซิมิโก้นะคะให้ไว้ที่ Human Arma แล้วก็ อี เอ ค่ะ
ปิดท้ายกันที่ ดี บี เอส Vickers ครับแนะนำ พี ที จี แล้วก็ พี อาร์ เอ็ม ครับ
เวลาที่เราจะเลือกลงทุนหุ้นตัวไหนนะคะก่อนที่จะไป search ดูว่าราคาเป็นยังไงให้กลับไปศึกษาด้วยนะคะลอง
ครับ
search ดูบทวิเคราะห์หรือแม้กระทั่งดูว่าธุรกิจเขาทำอย่างไรกันบ้างนะคะเพื่อมองหาแนวโน้มที่น่าสนใจในการลงทุนแล้วค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าใครอยากลงทุนในต่างประเทศช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะอย่างที่เล่ากันไปในช่วงนี้ค่ะหลายๆคนให้ความสนใจกับการลงทุนในต่างประเทศนะคะวันนี้ก็เลยมีเรื่องราวของการลงทุนมาฝากกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเขามีความโดดเด่นในด้านนี้นะคะสามารถเปิดพอร์ตการลงทุนในต่างประเทศได้มีบทวิเคราะห์ที่จะมานำเสนอให้นักลงทุนได้ใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจพิจารณารายละเอียดน่าสนใจอย่างไรติดตามได้ใน
ครับ
Go Invest ค่ะ
ในสภาวะที่ตลาดหุ้นในประเทศผันผวน การลงทุนต่างประเทศถือเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะสามารถกระจายความเสี่ยงไปยังหลายประเทศ ลงทุนในอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ สร้างโอกาสในการเป็นเจ้าของบริษัทระดับโลก และสามารถลงทุนออนไลน์ได้ง่ายๆ ผ่านฟังก์ชัน Global Invest กับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ที่มีระบบซื้อขายล้ำสมัย โอนถอนดูพอร์ต ง่ายด้วยปลายนิ้ว อัดแน่นด้วยข้อมูลข่าวสาร รวมบทวิเคราะห์หุ้นเด่น ครอบคลุมทุกมิติในการลงทุนต่างประเทศนอกจากนี้ยังเจาะลึกการลงทุนในหุ้นและ อี ที เอฟ เอส กว่าหมื่นตัวในตลาดหลักทรัพย์ชั้นนำ อย่างสหรัฐ ฮ่องกง และเวียดนาม เพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทน และช่วยกระจายการลงทุน ลดความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุน
ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่หลักทรัพย์บัวหลวงเราเปิดให้บริการเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยครับก็ต้องบอกว่า จริงๆอาจจะเป็นด้วยจังหวะแล้วก็โอกาสด้วยที่ว่าเป็นนโยบายของทางผู้บริหารเราที่เรามองภาพของตลาดหุ้นในต่างประเทศเองเนี่ยน่าจะดีขึ้นด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าลูกค้าเราเนี่ย กว่าร้อยละแปดสิบเนี่ย สร้างผลตอบแทนได้ดีเป็นกำไรในปีที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงนี้ภาพตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่เป็นจุดมุ่งหมายหลักของทีมงานของเราอยู่แล้วว่าเรื่องของความมั่งคั่งของลูกค้าเรื่องของการสร้างผลตอบแทนการให้ความรู้กับนักลงทุนเนี่ย เป็นเรื่องเป็นเป้าประสงค์หลักของทางทีมงานของทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราอยู่แล้วนะครับ
ขั้นตอนการลงทุนก็ไม่ยุ่งยาก ใครที่เปิดบัญชีลงทุนกับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงอยู่แล้ว ก็เข้าไปล็อกอินที่แอปพลิเคชันสตรีมมิ่งและเลือก บี แอล เอส Service จากนั้นเราจะเห็นช่อง Pre-Trade Trade Post-Trade และ Service
อันดับแรกผมก็ต้องเรียนว่า pre-trade ก็คือเราก็ต้องเข้าไปศึกษาข้อมูลก่อน นอกจากที่ผมให้ช่องทางในการผ่านทางดูทางทาง Facebook หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับหรือว่าดูทางทาง knowledge sharing แล้วเนี่ยเราสามารถดูผ่าน global research ซึ่งอยู่ในช่องของ pre-trade ในในในช่องของ streaming ของ บี แอล เอส Service ตรงนี้ได้นะครับพอเราหาข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยเราอาจจะดูสัญญาณทางเทคนิคนะครับดูในเรื่องของตัว global signal ซึ่งก็เป็นบริการพิเศษของทางหลักทรัพย์บัวหลวงเรานะครับในการจับสัญญาณหุ้นต่างประเทศเป็นรายวันเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าเลือกฟังก์ชันตัวเทรดหรือว่า global invest เลยก็คือเตรียมพร้อมลงทุนละนะครับพอเราลงทุนเสร็จหลังจากนั้นเราก็อาจจะมาเลือกดูในส่วนของ portfolio นะครับเรามีระบบ consolidate port ก็คือรวมหน้าพอร์ตการลงทุนเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถ ดูพอร์ตการลงทุนทั้งหมดที่อยู่กับหลักทรัพย์บัวหลวงได้ในในหน้าเดียวนะครับรวมถึงเรามีระบบการติดตามผลตอบแทนของของผลการลงทุนของลูกค้าเราเนี่ยชื่อว่าบัวหลวง iTracker นะครับตรงนี้เองก็สามารถช่วยในการวิเคราะห์ผลการลงทุนได้ดีนะครับซึ่งในฟังก์ชันต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็รวมไปถึงการฝากเงินถอนเงินด้วยนะครับเพราะก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนต่างประเทศได้เนี่ยเราก็ต้องมีการโอนเงินมาก่อนนะครับมีการ convert เงินหรือว่าแลกเงินจากเงินบาทเนี่ยเป็นสกุลต่างประเทศสมมุติว่าผมอยากลงทุนในหุ้นสหรัฐนะครับผมก็ต้องโอนเงินบาทมาขั้นต่ำ ห้าแสน บาทในครั้งแรกนะครับ convert เงินเป็น ยู เอส ดี ดังนั้นเราก็ใช้เงิน ยู เอส ดี เนี่ยแหละลงทุนในหุ้นต่างประเทศได้เลยขั้นตอนก็ง่ายๆเท่านั้นเองครับ อยากจะหยิบหุ้นอีกบางส่วนที่ที่คิดว่าในปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตได้ดีเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากโควิดค่อนข้างเยอะก็คือบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Walt Disney เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาเขาอาจจะได้รับผลกระทบนะครับจากเรื่องของการปิด สวนสนุกต่างๆแต่คือถ้าเราไม่ได้ติดตามเนี่ยเราก็จะรู้แต่ว่าเฮ้ย Walt Disney เป็นบริษัทที่ทำสวนสนุกแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเขามีการปรับธุรกิจนะครับเขาเน้นมาทำตัวของสตรีมมิ่งมาจะมาเป็นคู่แข่งของ Netflix อ่าที่ทำวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับก็ต้องบอกว่ายอดผู้เป็นสมาชิกยอด Subscriber ของเขาในธุรกิจนี้เนี่ยเติบโตได้ดีมากๆนะครับแล้วตรงนี้ในแง่ของสัดส่วนรายได้ส่วนที่เป็นตัวของสตรีมมิ่งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาขณะที่ในปีนี้เองเนี่ยพอวัคซีนเริ่มมามีการส่งวัคซีนกระจายวัคซีนไปยังทั่วโลกแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าในธุรกิจหลักเขาเนี่ยเดี๋ยวก็จะค่อยๆฟื้นได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นก็เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็ถ้าเราไปดูประวัติเนี่ยเขาอยู่มานานละนะครับผมก็เชื่อว่า เป็นบริษัทที่ผมว่าลงทุนได้ส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็อยากจะหยิบบริษัทชื่อว่า Starbucks นะครับก็เป็นบริษัท Starbucks นี่ก็เป็นบริษัทที่ผมว่าคนไทยทุกท่านรู้จักดีบริษัทนี้ปีที่แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเช่นกันพอปีนี้เนี่ยวัคซีนมานะครับตรงนี้เศรษฐกิจก็เปิดขึ้นมาได้ Starbucks ที่เขามีร้านทั่วโลกเนี่ยครับรวมถึงตอนนี้เขาก็มีการขยายธุรกิจไปยังออนไลน์ด้วยผมว่าก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับสองบริษัทเมื่อกี้เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับอยากจะหยิบสั้นๆบริษัทในตลาดหุ้นฮ่องกงมาคุยกันบ้างนะครับ NetEase เนี่ยเป็นบริษัทที่ต้องบอกว่าทำเกมออนไลน์อ่ะคือเป็นเบอร์สองรองจาก Tencent คือเป็นมวยรองบางคนอาจจะบอกว่าเอ้เราไม่อยากจะลงทุนในเบอร์หนึ่งอ่ะเราอยากจะเล่นมวยรองก็ลองดู NetEase เพราะว่าเขานอกจากจะทำเกมออนไลน์ที่มีเป็นผู้เล่นคู่แข่งที่มาท้าชิงกับ Tencent แล้วเนี่ยนะครับ เขายังมีเขาเรียกว่า EdTech คือทำออนไลน์ education ด้วยถ้ามองในแง่ของ valuation แล้วเนี่ยตัวของ NetEase เองก็เป็นบริษัทที่ valuation ยังไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็โค้ดย่อของในฮ่องกงคือ เก้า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 นี่เลขสวยอีกนะครับถ้าใครชอบโหงวเฮ้งเรื่องเลขนี่ก็อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานนะแต่ว่าตัวเลขในพอดีพอดีหุ้นในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวเลข
และหากกระจายการลงทุนไปยังหุ้นเวียดนาม ซึ่งถือเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา มีโอกาสที่เศรษฐกิจจะเติบโตสูงในอนาคต การลงทุนในเวียดนาม ถือเป็นโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดี โดยสามารถลงทุนใน ดี อาร์ อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่หลักทรัพย์บัวหลวงเป็นผู้ออก ซึ่ง ดี อาร์ จะลงทุนในหุ้นชั้นนำเวียดนาม สามสิบ ตัว หากเราซื้อ ดี อาร์ เพียงตัวเดียว เท่ากับเราซื้อหุ้นของเวียดนามทีเดียว สามสิบ ตัว อยู่ที่ไหนก็ลงทุนต่างประเทศได้กับ บี แอล เอส Global Investing ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือเปิดบัญชีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัวหลวง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือเบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 หนึ่ง
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับครบถ้วนนะครับแนวทางการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศหลายคนอยากจะเริ่มต้น
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นที่จุดไหนนะครับเรานำมาฝากกันครบถ้วนนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการเปิดบัญชีไปจนถึงหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เด่นๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐรวมถึงฝากฝั่งของฮ่องกงแล้วก็เวียดนามด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขามีการออกบทวิเคราะห์เป็นรายสัปดาห์เลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีพี่เลี้ยงหรือว่าที่ปรึกษาคอยดูแลนะคะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้ละค่ะวันจันทร์หน้ากลับมาพบกันนะคะ
ครับ ครับ
สิบโมงห้านาทีวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ